ที่เห็นนี้เป็นปลาตะเพียนของหลวงพ่อแย้ม นี่มีมากมายอย่างนี้เพราะว่า ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เอาพระ ไปแลก คือ เอาหลวงพ่อพัด ยอมแลก3 องค์3 องค์เนี่ยเท่ากับ200แล้วก็มาแลกกับ ปลาตะเพียนนี้ ตัวละ50 บาท มันมีความหมายก็คือว่า เห็นปลาแล้วก็ชอบ นึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะ บ้านอยู่ริมคลองก็ ปลาตะเพียนนี่ รับประทานประจำ ถึงขนาดที่ว่าปลาตะเพียนนี่เขาก็เอาไปทำทอดมันนะ ทอดมันปลาตะเพียนแต่ก้างมันเยอะมาก จะพูดถึงว่า ค่านิยมของคนไทยก็ชอบ เรื่องปลาตะเพียนที่แขวน ที่ เปลเด็กสมัยก่อนเนี่ยนอนเปลก็จะ ซื้อปลาตะเพียน มาผูกไว้ ตรงเหนือเปล แต่เด็กนอนหลับสบายก็ได้ดูปลาตะเพียนไป ทีนี้จะพูดถึงเรื่อง ว่าปลาเนี่ยมันมีความหมายยังไง ก็ปลาเป็นสัญลักษณ์ของการมีเหลือกินเหลือใช้ มันเป็นการเสริมความร่ำรวยดึงดูดให้มีเงินไหลเข้ามาในชีวิต คนจีนก็นิยม เลี้ยง ตู้ปลา ใกล้ทางเข้าประตูโดยเฉพาะธุรกิจร้านค้าและร้านอาหารทั้งหลายเนี่ยเขาจะเลี้ยงปลาเพื่อเสริมโชค ส่วนใหญ่
ขายได้ชิ้นเดียวมาถึง
คนก็
พันหนึ่งก็ทำหมดแล้ว
นิยม เลี้ยงปลาทองปลา carp ปลาอโรวาน่าหรือปลาหางนกยูงเขาก็เลี้ยงเป็นแบบปลาสวยงามแต่ปลาตะเพียนนี่เขาไม่ได้เลี้ยงเป็นปลาสวยงามเขาเลี้ยงเขาเป็นปลาที่
ไม่มีขายนะ
เป็นธรรมชาติ มีในคลอง
เออผม
เยอะแยะ
มีทั้งกรรมการทั้งอะไรแท้ๆเลยเลี่ยมทองไว้ขายตอนนั้นหลักหมื่น
ปลา
ใครก็รู้มันขึ้นเป็นแสน
ที่เลี้ยงเนี่ยส่วนมาก เขาก็สมมติว่าเลี้ยงอยู่ในอ่างหรือว่าเป็นสระก็จะมี
ก่อน กูโต๊ะอ่ะใครไปทำบุญก็ให้ไปหยิบเอา
บัว ปลูก มีปลูกบัวด้วย
อ่า อยู่
คือความหมายของปลาเนี่ยมันดีตรงที่ว่า
เพื่อนรุ่นพี่ผมอ่ะเขาช่วยหลวงปู่
มัน รวยให้โชคแล้วก็ลูกหลาน
เออเป็น
มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองปลาอันนี้มีปลาเยอะเลย ที่เอามาเยอะอย่างนี้แปล